สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนแต่งตัวใจเกเรกันนะคะ กดไปที่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง
Down the bridge of your
โอเคค่ะ
the sides of your nose.
กดไปที่ Head and Body
Get a bit like that.
ก็คือเลือกผมเลยค่ะ แต่ว่าตอนแรกๆนะคะ ต้องรีเซ็ตตัวก่อน แล้วก็ทำหน้าใจเกเร man man face นะคะ แล้วก็กดไปที่ Roblox Girl แล้ว Roblox Girl Body นะคะ
Back it up to your
จะเป็นอ่าผมผู้ชายหรือผมผู้หญิงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอาผมออกก่อนผมอันเก่า นี่นะคะ แนะนำให้เอาสองตัวนี้นะคะทุกคน ตัวนี้ใครอยากเอาก็เอาได้นะคะ แต่ว่าอันเมื่อกี้คือแนะนำเราจะเอาอันนี้
Bridge of your nose, a little on the sides of your
โอเคที่เหลือใครอยากตกแต่งอะไรก็ตกแต่งเลย
Get a bit like that.
นะคะ เราก็จะตกแต่งเป็นใส่แว่น อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อะไรต่อนะ ไม่มีแล้วนะคะทุกคน หรือจะไปปรับไซส์ตัวก็ได้นะคะ ใจเกเรนะคะ เราจะเขียนแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ใจเกเร ก็พิมพ์ว่า J A I G E แล้วก็ R E ถ้าผิดก็ก็ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป มันจะอ่านว่าใจเกียร์อย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ ก็จะได้ตัวแบบนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ